สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหยุดยาว ก่อนที่จะหยุดสิ้นปีกันนะครับผม โครงการบ้านพูลวิลล่า หลังมศิลปากร นะครับผม SK Home พูลวิลล่านะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตหน้างานให้ให้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยว วันนี้เราจะ มาดูบรรยากาศการทำงานนะครับผมก่อนที่จะหยุดยาวช่วงปีใหม่กันนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศหน้างานกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่าง เรากำลัง เริ่มในส่วนของงาน อะไรกันนะครับผม ก็บรรยากาศ ภาพรวมวันนี้นะครับ วันนี้อากาศก็ สดชื่นนะครับ ไม่ไม่มี พูดง่ายๆคือไม่ไม่มีแดดเลยนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ดูให้ดูบรรยากาศ โดยรวมนะครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่มเทคานคอดินนะครับ บางบางส่วนเราก็เริ่มเทเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ทำงานกันตั้งแต่เช้าเช้าเลยนะครับ เมื่อวานก็เตรียมแบบแล้วก็ เท เตรียมแบบเพื่อที่จะเทนะครับผม ก็เตรียมกันจนค่ำมืดเลย ก็วันนี้วันนี้ก็คงจะต้องเทให้ให้จบนะครับ ก็คือทั้งหมดเลย เพราะว่า เดี๋ยวทางแผนก็จะมีการหยุด ก็คือหยุดยาวนะครับผม ก็เจอกันอีกทีก็คือหลังหลังปีใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณ โรงจอดรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้น S นะครับ ตรงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวบ้านนะครับ ที่ช่างกำลังทำงานกันอยู่ สวัสดีครับมาดามสุข บรรยากาศดีครับ วันนี้ไม่ไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศดีมากๆไม่ร้อน ช่างก็ทำงานกันสบายเลยวันนี้ ให้ดูบรรยากาศกันสดๆเลยนะครับ ในส่วนของ SK Home Pool Villa ก็จะได้รู้เบื้องหลังการทำงานนะครับว่าบ้านแต่ละหลังเวลาเวลาก่อสร้างนะครับ ช่าง ได้ทำอะไรกันบ้างไปถึงไหนแล้วนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยช่วงช่วงช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ พูดง่ายๆว่าหลายๆคนก็จะกักตัวกันอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่รู้รู้อยู่ในช่วงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าในส่วนของหน้างานของเรานะครับ เราเราก็ยังต้องทำงานนะครับผม เพราะว่า เราต้องทำในส่วนของหน้าที่ของ โครงการนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบในส่วนของตัวบ้านให้ให้ทันนะครับผม วันวันนี้ทั้งหมดก็ อยู่ที่ สิบเก้า คิวนะครับ ในส่วนของคาน คานคอดินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ คานสระว่ายน้ำกันนะครับ ว่าว่าสระว่ายน้ำเนี่ย เขามีขั้นตอนแล้วก็วิธีการก่อสร้างอย่างไร ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ของคานสระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นคานคอดิน ซึ่งเมื่อเช้าได้เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคานคอดิน ให้ดูกันแบบชัดๆเลยว่าโครงสร้างของเรา ได้มาตรฐานจริงๆนะครับ ตัวนี้ทีมช่างก็เริ่มมีการปรับดินนะครับ เริ่ม ลงทรายเพื่อที่จะ เตรียมเทลีน นะครับผม ช่วงช่วงบ่ายนี้ก็จะเริ่มเทลีนในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ในส่วนของสระว่ายน้ำของเราเนี่ย ในส่วนของสระว่ายน้ำของเรานะครับ สี่คูณแปด เมตร สูงลึกเมตรยี่สิบ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ลึกนะครับผม ก็ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของ คุณภาพนะครับผมตรงนี้ เรา ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดการทำงานทุกขั้นตอนนะครับ ก็คือวันนี้ทั้งหมดเนี่ยในส่วนของ ลีนแล้วก็ในส่วนของตัว อาคารนะครับผมทั้งหมดเลย คือวันนี้ต้องเทให้จบทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าแผน แผนเขาก็จะหยุดยาวก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายในส่วนของ การเปิดทำการนะครับพรุ่งนี้ก็จะหยุดยาวเลยก็คือเปิดอีกทีก็คือหลังปีใหม่เลยนะครับ
ช่วยยกนี่หน่อยดิช่วยโยกฟางไปหน่อยดิบนน่ะ
สำหรับ สำหรับหลังจากปีใหม่นะครับผม ก็อย่างอย่างที่แจ้งนะครับว่าในส่วนของโครงการของเรานะครับเรา จะมีการจัดบูธนะครับก็เดี๋ยว ในส่วนของการจัดบูธนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าเราจะไปจัดที่ไหนอย่างไรนะครับตรงนี้ คือบรรยากาศยามเช้าณตอนนี้นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่าก็ ในส่วนของลูกค้านะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยนะครับผม วันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่างค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยกันนะครับเพราะว่า ทำงานกันตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็เลิกประมาณสามทุ่มนะครับผม ก็พยายามเร่งเร่งงานเพื่อที่จะ ให้ทันในส่วนของ ปูนนะครับเพราะว่าเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายจริงๆสำหรับการเปิดทำการของแพนนะครับตรงนี้ อันนี้สระว่ายน้ำนะครับ
มาเดินข้ามมา
อันนี้ทีมช่างในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับผมก็ วันนี้ก็ มากันครบทีมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการเข้าแบบกันนะครับว่า แบบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้พร้อมที่จะเทหรือไม่นะครับการเสริมเหล็ก คุณภาพของงานเป็นยังไงนะครับผม ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของแบบคาน สังเกตว่าเราจะมีการ หนุนหนุนในส่วนของลูกปูนนะครับเพื่อที่จะให้ได้ covering ก็คือระยะหุ้มของคอนกรีตนะครับผมอย่างน้อยคือต้องต้องมีอยู่น้อยประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับผมตรงนี้ เพื่อให้โครงสร้างนะครับแข็งแรงนะครับ มีระยะหุ้มที่เพียงพอนะครับผม บริเวณบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีการ เทคาน drop ก็คือว่าจะมีการเทพื้นอีกทีหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเว้นระยะในส่วนของ คอนกรีตก็คือว่าคอนกรีตจะเทเสมอในส่วนของหลังหลังอิฐแดงนะครับซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมีการ ปรับดินแล้วก็ผูกเหล็กแล้วก็เทในส่วนของพื้นในส่วนห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งพื้นห้องน้ำก็จะมีการ เทแล้วก็ผสมกันซึมในตัวในส่วนของสระว่ายน้ำก็เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็คันคันที่สามนะครับ คันที่สามแล้วนะครับผมวันนี้ก็คงจะต้องเทกัน ทั้งวันนะครับผมก็คือเอาให้เสร็จเลย ครับก็ให้ให้ให้ชมบรรยากาศ โดยรวมคร่าวๆนะครับตรงนี้ ก็อย่างน้อยก็เราจะพยายามอัปเดตตรงนี้ให้กับทางลูกค้านะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจเรื่อยๆนะครับเพื่อ คืออย่างน้อยเนี่ยให้เห็นภาพรวมและบรรยากาศการทำงานจริงนะครับว่าในส่วนตรงนี้เรา ดูแลนะครับผมแล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานช่างนะครับผมคือเราไม่ได้ขายแค่ในส่วนของตัวแบบแบบบ้านอย่างเดียวนะครับเราจะขายในเรื่องของคุณภาพของการทำงานด้วยนะครับตรงนี้ ซึ่ง ในส่วนของตรงนี้เราต้องเราก็ต้องอิงตามมาตรฐานของการก่อสร้างนะครับผม วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับผมช่างทำงานสบาย ก็หลังจากวันนี้นะครับหลังจากที่ เทคอนกรีตคานเสร็จ ก็จะมีการถอดแบบนะครับจะมีการถอดแบบ แล้วก็ หลังจากปีใหม่เราก็จะเริ่ม ในส่วนของงานงานพื้นแล้วก็งานตั้งเสานะครับก็คือ พร้อมที่จะขึ้นในส่วนของตัวโครงสร้างหลักก็คือโครงหลังคานะครับผมซึ่งเดือนมกราคมนะครับก็ในส่วนของตัวบ้านพูลวิลล่าของเราก็จะเห็นในส่วนของตัวโครงหลังคานะครับผม โครงหลังคาแล้วก็อาจจะเริ่มในส่วนของงานมุงหลังคาแล้วก็ในส่วนของงานก่ออิฐผนังก็จะไล่ตามกันไปนะครับผมตามสเต็ปงานนะครับตรงนี้ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ที่ ที่ต้องการ จองบ้านแล้วก็แต่ว่าคือติดปัญหาในเรื่องของ การการกู้นะครับผมการยื่นกู้หรือว่าในเรื่องของสินเชื่อนะครับตรงนี้ ในส่วนของโครงการเรานะครับก็ได้มีการดีลกับทางแบงค์นะครับผม ก็หลักๆก็จะมีในส่วนของแบงก์กสิกรไทยนะครับซึ่งคอยดูแลแล้วก็จัดอันดับในส่วนของโครงการนะครับก็คือว่า จะเป็นลักษณะเหมือนการกู้ซื้อแล้วก็กู้สร้างนะครับกู้ซื้อหมายถึงว่าคือลูกค้ากู้ซื้อกู้ซื้อที่ดินนะครับผมกู้ซื้อที่ดินกับทางโครงการก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับพอในส่วนของการโอนกรรมสิทธิ์ในส่วนของที่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการก่อสร้างซึ่งก็จะเป็นการกู้สร้างนะครับ ซึ่ง ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่ที่กู้ที่กู้ผ่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ทางทางแบงก์ เขาแจ้งมาประมาณนี้นะครับผมคือคือหมายความว่า ในเรื่องของ ค่าที่ดินอาจจะประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของงานก่อสร้างตรงนี้คือลูกค้าสามารถที่กู้ได้เต็มนะครับผมตามตามวงเงินที่สินสินเชื่อที่ที่เราขอไปนะครับผมตรงนี้ซึ่งตรงนี้เราก็เป็นธุระให้นะครับเราเตรียมเอกสารแล้วก็ทำธุระในเรื่องของการยื่นกู้ให้กับลูกค้านะครับลูกลูกค้าที่ท่านใดที่ ต้องการที่จะกู้นะครับผมก็หรือว่าต้องการที่จะจองแล้วก็ยื่นกู้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็คือยังเป็นช่วงที่โปรโมชั่นของทางโครงการอยู่จอง ห้าพัน บาทนะครับผมแล้วเรายื่นกู้ให้ฟรี หลังจากที่ยื่นกู้เสร็จกรณีถ้าหากว่าเครดิตของลูกค้าไม่ผ่านในส่วนของเงินเงิน เงินกู้นะครับในส่วนของเงินมัดจำเราเราจะคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวนนะครับแต่กรณีถ้าหากว่ากู้ผ่านนะครับ ในส่วนตรงนี้ลูกค้าไปต่อได้เราก็จะพยายามดัน ในส่วนของเคส การการการกู้ของลูกค้านะครับให้สามารถ ผ่านได้ทุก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 กรณีนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นยื่นยื่นกู้เดี่ยวหรือว่ายื่นยื่นกู้ร่วมนะครับตรงนี้ก็ คือไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเรามีในส่วนของ แบงค์นะครับมา support ในส่วนตรงนี้อยู่นะครับ ก็หลังปีใหม่เราจะได้เห็นในส่วนของตัวโครงสร้างสระว่ายน้ำที่เป็นผนังนะครับผมที่เป็น ก็จะมีการเทผนังแล้วก็วางระบบท่อระบบท่อนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของระบบไฟนะครับตรงนี้ ในส่วนของสระว่ายน้ำของเราจะมีจะเป็นระบบ skimmer แล้วก็มีในส่วนของระบบสปาอยู่ในตัว มีไฟแสงสว่างใต้น้ำนะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับผมเปลี่ยนสีได้มีหลายสีสวยงามมากๆนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศว่า เบื้องหลังการทำงานนะครับ เบื้องหลังการทำงานว่าของของเราเนี่ย ทำงานจริงนะครับผมเราควบคุมคุณภาพจริง นะครับเพื่อที่จะให้งานออกมาดีมีคุณภาพนะครับผมตรงนี้ลูกค้า เชื่อใจได้เลยว่าในส่วนของงานที่ออกมาเนี่ยเราเรา ควบคุมดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ ครับก็ยังไง ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพนะครับผมหลายท่านที่ กลับบ้านหรือว่าฉลองปีใหม่กันนะครับก็อยากจะให้ดูแลตัวเองแล้วก็พยายามใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับผม ก็ยังไงนะครับในส่วนของโครงการของเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผม ก็ยังไง อาจจะเจอกันอีกทีคือหลังปีใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากรณีในส่วนของการไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับในส่วนตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ยังไง เราจะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับผมให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันหลังปีใหม่นะครับผม Happy New Year ครับสวัสดีครับ